สวัสดีครับ อยู่กับผมครับโก้หวานเจี๊ยบ Channel ครับกับรายการมื้อหนึ่งถึงถืดนะครับ ทุกคน มื้อนี้ได้หยังกินแลงนะครับ นี่นะครับ ผมจะ มาผัด ลาบผัดให้ทุกคนดูนะครับ มาเบิ่งครับว่าลาบผัดของผมมันจะออกมาเป็นหน้าตาแบบใดครับทุกคน เดี๋ยวเรารอน้ำมันมันร้อนก่อนนะครับสักครู่หนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ทำอะไรเอ่ย ดูนี่ครับทุกคน เนื้อหมูนะครับ ไม่ต้องถามนะครับว่าทำอะไรนะครับ ทุกคนครับ นี่คือหมูแดดเดียวเอ้ย ผมจะเฮ็ดหมูแดดเดียวนะครับส่งลูกค้านะครับพรุ่งนี้ลูกค้าสมุทรปราการนะครับ รอรับของได้เลยนะครับ ผมสั่งเอ้ย ผมส่งตอนเย็นนะครับ รับของอีกวันหนึ่งถัดวันถัดไปได้ของเลยนะครับนะทุกคน มาเบิ่งครับลาบ ลาบผัดของผมนะครับจะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ครับอันนี้ก็ กระเทียมนะครับกับรากผักชีนะครับทุกคน ใส่ลงไปครับ มาดูครับว่า หน้าตา ลาบผัดผมนะครับจะเป็นยังไง ใส่หมูลงไป มาเบิ่งครับ นี่ครับ อันนี้ก็ ประมาณสามร้อยกรัมครับเนื้อหมูผม เออกับข้าวแลงผมนะครับเรื่องมื้อนี้ เอฟ ซี ได้หยังกินนะครับทุกคน ได้หยังกินแลงนะครับคอมเมนต์ได้ครับผมคอมเมนต์ลงข้างล่างครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับทุกคนครับ ลาบผมผมนะครับ บางคนเพิ่นอาจจะเป็นล้วนนะครับอันนี้ผมไม่ได้ล้วนนะครับผมผัดเอานะครับเพราะว่าผมอยากได้กลิ่นของ กระเทียมนะครับเห็นมันมีกลิ่นหอมของกระเทียมนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นครับว่าหน้าตาลาบผมจะออกมาเป็นแบบไหนครับ กับ มุมเก่ามุมเดิมของผมนะครับทุกคนหลังห้องเหมือนเดิมนะครับ ก็ ไม่ได้ไปไหนมาไหนเลยนะครับทุกคน อุ้ยหล่นละจริง เดี๋ยวเขาเขาจะผัดเนื้อหมูให้มันสุกก่อนนะครับ เติมด้วยผงนัวสักนิดนึง ช่องผมนี่ บ่ใส่บ่ได้เด้ครับ บ่ใส่บ่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเคล็ดลับของความอร่อย <laughs> นะครับ ฝากกดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้กับ ช่องโก้หวานเจี๊ยบ Channel ด้วยนะครับ กับรายการมื้อหนึ่งถึงถืดนะครับทุกคนเดี๋ยวเราขอเพิ่มน้ำหน่อยสักนิดนึง เออ เพิ่มน้ำหน่อยเพิ่มน้ำหน่อย น้ำนิดนึงนะครับ เดี๋ยวรอหมูเฮา เดี๋ยวรอให้หมูเฮามันสุกก่อนแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน ใครที่สนใจนะครับหมูแดดเดียวนะครับอยากชิมนะครับทักเฟซไปทักเพจโก้หวานเจี๊ยบ Channel มาได้นะครับ ส่งข้อความทิ้งไว้เลยนะครับผมอ่านทุกข้อความนะครับ ของลูกค้าสมุทรปราการนะครับพรุ่งนี้ผมส่งนะครับ วันถัดไปรับของได้เลยครับ มาเบิ้งมาเบิ้งหมูแดดเอ้ยมาเบิ้งลาบโอ้ยโฆษณาแต่หมูแดดเดียวเลยหมูแดดเดียวติดปากคนนี้ <laughs> มาเบิ้งครับลาบหมูผมมื้อนี้กำลังนะครับเดี๋ยวรอให้ เนื้อหมูเรามัน สุกกว่านี้ก่อนนะครับ นะเป็นไรกันน้ำทำอะไร อืมมึงขี้ดื้อชิบหายเลยไอ้นี่ดูนะครับไอ้นี่ก็โคตรขี้ดื้อเลยนะครับทุกคน ไม่รู้ว่า เขาจะไล่ออกจากห้องวันไหนนะครับ <laughs> เห่าเก่งชิบหายเอาเรียบร้อยนะครับ ผมเอาแค่นี้นะครับประมาณนี้นะครับ ปิดแก๊ส เรียบร้อยแล้วนะครับ มาเดี๋ยวมาปรุงกันเลยดีกว่า ผมก็จะใส่เกลือสักนิดนึงนะครับผม เกลือเล็กน้อย เอ่อใส่ไป ชุบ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  พริกครับ ใส่ไป ใส่ไป ข้าวคั่วครับ อันนี้เป็นข้าวคั่วซื้อนะครับทุกคน ผมแก้ปัญหาโดยการ ใช้ตังค์ไปซื้อครับขี้เกียจตำเอง <laughs> ข้าวคั่ว ขาดบ่ได้อีหลีครับชูรสครับทุกคนเออนิดนึงครับ หืมโอ้ยใส่หลายๆแล้วมันสิบ่แซ่บเนาะ <laughs> มา มารอลุ้นครับว่า หน้าตา กับข้าวผมนะครับ ลาบผัดผมนี่จะออกมาเป็นแบบใดครับ ฝากเป็นกำลังใจให้โก้หวานเจี๊ยบด้วยนะครับฝากกดติดตามช่องโก้หวานเจี๊ยบด้วยนะครับกับรายการมันนึงถึงทื่อครับ ผมก็บ่ได้มีเวลาออกไปไหนนะครับทุกคน ก็เลยได้ ทำแต่กับข้าวอยู่ที่ห้องนะครับ ใส่มะนาวลงไป มะนาวผมก็จะใส่ไปเลยลูกนึง อืม เพราะเขาเน้นความเปรี้ยว ลาบเขาต้องจี๊ดจ๊าดหน่อยอืม เฮ้ยมันจะไม่เปรี้ยวเกินเหรอวะ อุ๊ยสม มันรู้ครับทุกคน หน้าตาลาบผมนะครับ ไอ้กระดังนี่ทำไมมันดื้อเถอะวะ ชิมครับชิมชิมขอชิมหน่อย ไม่ต้องสืบ มะนาวหนึ่งลูกอะ อย่างเปรี้ยวนะครับ ตัดด้วยน้ำปลาครับสักนิดนึงอืม ต้นหอมผักชีครับใส่ไป นี่ครับ อืม เป็นยังไงครับหน้าตาลาบของผม เขากับผมครับ ผมเป็นคนอีสานครับผมเป็นคนอีสาน ฝากเป็นกำลังใจให้โก้หวานเจี๊ยบในเด้อครับเด้อฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ มื้อนี้ผมกับบ่ได้มีอย่างหลายนะครับทุกคนเดี๋ยวทำกับข้าวเสร็จ ผมก็จะมาทำหมูนะครับต่อนะครับเพื่อจะส่งให้ลูกค้าพรุ่งนี้นะครับยังไงก็เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ